มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาอินเดียกันบ้างครับซึ่งเป็นเจ้าภาพกีฬาเครือจักรภพเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาครับล่าสุดรัฐมนตรีกีฬาของอินเดียนั้นก็ทำการปลดผู้บริหารของกีฬาเครือจักรภพออกไปครับ นายอาเจมาเคนครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกีฬาของ
The government to remove Mr.
อินเดียคนใหม่
Suresh Kalmadi.
ก็ทำการปลดผู้บริหาร
After that,
กีฬาเครือจักรภพ
the opinion was sought from the Law Ministry whether we can actually remove him or not.
ปี 2010 ที่ผ่านมา ออกจากตำแหน่งครับ โดย ทางด้านของซูเร
And today, finally, the Attorney General, after a series of exchange of notes,
ส คาเมดี ซึ่งเป็น CEO ของกีฬา คอมมอน เวลท์เกมแล้วก็
today finally Attorney General has agreed
ลาซิสบาโนครับ
and Attorney General has advised
ก็ถูกปลดจากตำแหน่งเลขาธิการหลังจาก ที่มีส่วน
that we can remove Mr. Suresh Kalmadi as chairman of the organizing committee and Mr.
ร่วม ในการทุจริต กีฬาเครือจักรภพทั้งใน
Lalit Bhanot as Secretary General of the organizing committee.
ส่วน ของการ ฮุบเงินครับที่นำไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในกรุงนิวเดลีซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ถูกปลดจากตำแหน่งต่อจากนาย MS กิลรัฐมนตรีกีฬาคนเดิมครับซึ่งถูกนายกรัฐมนตรีอินเดียโมฮันซิงนั้นปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกีฬาครับซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่
CBI had made some very strong observations against both of them,
ในการ ก่อคดีทุจริต ในการเป็นเจ้าภาพ กีฬาเครือจักรภพ
and CBI had said that they are trying to impede the investigations and intimidate the witnesses, which was something which was very
2010 ที่ผ่านมานั่นเอง ครับ